ต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ปฏิบัติงานที่สัมผัสกับขยะชุมชน โครงการเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ปฏิบัติงานที่สัมผัสกับขยะชุมชน
ทั้งขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย รวมทั้งขยะติดเชื้อ เพิ่มสูงขึ้น อันเนื่องมาจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ประกอบกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ในฐานะเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทย นักท่องเที่ยวต่างเข้ามาสัมผัสถึงความงามของธรรมชาติ รวมทั้งลองลิ้มรสชาติอาหารและผลไม้ตามฤดูกาล ส่งให้มีปริมาณขยะในพื้นที่เขตเทศบาลเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทำให้ผู้ปฏิบัติงานที่สัมผัสกับขยะต้องทำงานหนักขึ้น และมีจำนวนคนมากขึ้น
มันเจออยู่แล้วแหละ ไม่ใช่พลาดหรอก คนที่ทิ้งแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยโดยไม่ใส่ถุงมัดปากแล้วก็ทิ้งลงในถัง แล้วเวลาท่านไปเก็บเนี่ยท่านทำยังไง
เข้าโรงเรียนอยู่รอบนอก จนทำงานรับราชการอยู่ที่บรรจุครั้งแรกก็
เวลาชาวบ้านทิ้งขยะ โดยเฉพาะหน้ากากอนามัย เขาจะไม่ใส่ลงไป ตอนนี้การเก็บขยะมันไม่เหมือนเมื่อก่อน ถูกไหมคะ ขยะที่มันน่ากลัวที่มันมากับขยะต่างๆก็คืออะไรตอนนี้ คืออะไร ถูกต้องก็คือหน้ากาก เกินครึ่งแล้วที่ติด คนที่ก็คือคนที่ติด เพราะฉะนั้นอารมณ์ของมันมาก เพราะฉะนั้น ถือไม่ได้ก็ติด เพราะฉะนั้นก่อนที่พบกับท่านนายกดิฉันมีข้อมูลดีๆมาแชร์ เราก็ต้องป้องกันโดยการใส่ถุงมือของตัวเองก่อนถูกต้องไหมคะ เราก็หยิบแมสแล้วก็ใส่ถังขยะให้เรียบร้อยถูกต้องไหม ถามว่าเสี่ยงไหม คำถามที่
ถือว่าเป็นลูกหลานชาวเบตงคนหนึ่ง ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ผมก็ลูกหลานชาวเบตงคนหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ท่านนายกมาแล้วก็ขอส่งไมค์ให้กับพิธีกรอีกทีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรองปลัดนะคะก็อย่างที่ท่านบอกนะคะถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเพื่อที่จะแก้ปัญหากับท่านได้นะครับอ่ะ เมื่อกี้เราทำแบบถ้าใครทำแบบทดสอบก่อนการอบรมเสร็จแล้วบ้างยกมือ ถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไรถ้าใครเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวจะเก็บ ข้อที่สอง แบบข้อมูลตัวนี้ทุกท่านต้องกรอกอ่ะดูพร้อมกัน ที่มีสองหน้าแบบนี้ ที่เขียนว่า แบบคัดกรองผู้มีความเสี่ยงในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพเก็บคัดแยกและรีไซเคิลขยะ ทำไมต้องกรอกข้อมูลตัวนี้ เพราะว่า เราไม่เคยตรวจสุขภาพเลยถูกไหม เราจะมาดูว่า ท่านมีความเสี่ยงในการที่โรงพยาบาลยะลา ถ้าฉีดวัคซีนไม่ถึงเข็ม3แยกแถวออกมา นี่คือเรื่องจริง เราก็ถามว่า เข็มสองก็ไม่รอดหรอ ใครที่เข็มสามเข้าหาหมอได้เลย เข็มสองมาถามก่อน จะฉีดเข็มสามนะคะ ถ้าฉีดเชิญที่บริการ หมอพร้อมเปิดหมอพร้อมในมือถือเขาดูเข็มสามเข้าได้เลยไม่ถามเลยเข้าเลยค่ะ แต่เข็มสองตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่า ประชุมได้กล่าวเปิดเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ปฏิบัติงานที่สัมผัสกับขยะชุมชน
งานสัมผัสขยะจากกองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเบตงและหน่วยงานกลุ่มองค์กร ทุกคนที่ผ่านการอบรม สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติให้ถูกต้องในด้านอาชีวะอนา
ทราบไหมคะว่าขยะติดเชื้อเนี่ยนอกจากหน้ากากอนามัยเนี่ย ทุกคนตอนนี้เนี่ยออกนอกบ้านเนี่ยสวมแมสกันทั้งนั้น แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนนะคะ ก็จำนวนของแมสเนี่ย ที่เป็นขยะก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้วิธีการจัดเก็บเนี่ยในระดับของชุมชนเนี่ยบางคนก็มีความเข้าใจนะคะเก็บทิ้งพวกใส่ถุงถุงหลักถุงเรียบร้อย แล้วทิ้งในถังขยะเทศบาลโอกาสที่เราจะไปสัมผัสหรือว่าแพร่กระจายหรือปนเปื้อนมันก็จะน้อยลง ในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายๆบ้านเนาะที่ยังขาดความเข้าใจใช่ไหมคะคิดว่าฉันไม่ใช้แล้วฉันก็ทิ้งไปในถังรวมๆกันไม่มี
ถูตามเส้นเนี้ยค่ะ แล้วก็กำมืออยู่ตรงนี้ ขั้นตอนที่สี่นะคะ แล้วก็เกาใช่ไหม
ตรงนี้นะคะที่นั่งอยู่นะคะทุกท่านมีความ